ว้ายใครเนี่ยใครเนี่ยเดินเก่งจังเลย ไปต่อไหมไปต่อไหม ไปทางโน้นต่อไหม มาหาป้าป่ะ มา หาป้าก็เข้ามา อะไรวะ จะเอ๊ะ ไหนหลบกล้องสิหลบกล้องสิจุ๊บ เนี่ย จะเอ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆทั้ง 5,200 ท่านนะฮะที่ยังอยู่ด้วยกันณจุดนี้ ท่านจะได้ทำการบ้านในหุ้นที่มันเป็นขาลงและจะเจอแต่ของถูกอีกมากมายซึ่ง ล้วนแล้วแต่ก็ไม่น่าจะเจ๊งหรอก <laughs> นะ ส่วนใหญ่มันก็ไม่เจ๊งอ่ะก็มีบ้างส่วนน้อยที่เป็นแบบ งบปลอมอะไรปลอมก็ว่ากันไปนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามา ติวนะเราจะมาติวกันก่อนที่จะกลายเป็นขาขึ้นรอบถัดไปนะครับก็เมื่อเช้าผมเช็คดูข่าวแล้วไม่มีอะไรน่าสนใจปริมาณการซื้อขาย ของผู้บริหารก็ไม่มีอะไรที่น่าดึงดูดใจเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นคลิปด้วยการ ดูหุ้นที่ติดสแกนก่อนครับผมจะบอกว่าผมรู้แล้วผมจะไม่อัปเดตเซตในช่วงแรกของรายการแล้วนะฮะเพราะว่า พอดูอัปเดตเซตแล้วบางคนก็หนี <laughs> เราจะมาแบบสุ่มแล้วกัน โอเคไหมเราจะมาแบบสุ่มมันอาจจะอยู่กลางรายการหรืออาจจะอยู่ท้ายรายการ ก็ว่ากันไปโอเคนะแล้วแต่ว่าจะนึกได้ช่วงไหนนะครับอ่ะ เรามาเริ่มด้วยตัวหุ้นติดสแกนก่อนต้องบอกว่าหุ้น ชุดนี้ เกือบทั้งหมด นะกี่ตัววะเนี่ย10 กว่าตัวเนี่ยเกือบทั้งหมดเป็นหุ้นที่อยู่ในโซนแนวรับที่แบบว่า โหน่าสนใจมากนะครับเอาตัวแรกก่อนตัวที่ทำคนอกหักมาเยอะมากนั่นก็คือ AAV นะ Aviata ใช่ไหม ตัวนี้เนี่ย แนวรับของเขาคือ2 บาทถามว่า 2.08 น่าสนไหมน่าสนนะมันไม่ได้ห่างจาก แนวรับเรามากเลยแล้ววาง stop loss 1.98 หรือ วางถัดลงไปจากนั้นอีกหน่อยสักแบบ 3-4 ช่อง เผื่อแบบ กันเหนียวนะครับเพราะมันอาจจะมีหลุดแล้วก็เด้งกลับคืนมาเลยนะตรงนี้ถือว่าเป็นโซน sideway นะฮะ เนี่ยฮะตรงนี้นะเป็นโซน sideway ใหญ่ของ AAV เลยอย่างน้อยๆอ่ะต้องมีเด้งสั้นๆแนวต้านก็ไม่เกิน 2.5 นะครับแต่แค่นี้ก็คุ้มแล้ว ต่อด้วยตัว AH ก็อยู่ในโซนแนวรับ 31.25 ถือว่าใช้ได้วาง stop loss ที่30 บาทถ้วนไปเลย คือต้องบอกอย่างนี้มันเป็นการลุ้นเด้งไม่ได้เป็นการกลับตัวนะ คืออย่างเก่งก็อยู่ในกรอบของเขานะฮะกรอบข้างบนก็37แต่ผมคิดว่าไม่ถึงน่าจะไม่เกิน35ต่อด้วยตัวบ้านปูบ้านปูนี่จะมาแปลกแหวกแนวคือ มีโอกาสกลับตัวได้สูงบอกอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็รอบนี้มีโอกาสที่จะไปถึง 8.5 ด้วย แนวรับใช้8 บาทได้นะครับวาง stop loss ไปที่ 7.7 หรือ 7.5 ก็ได้นี่แล้วแต่ศรัทธานะฮะถัดมาคือ BCPG อยู่ในโซนแนวรับอยู่แล้วจริงๆอ่ะ ถ้าให้ได้สัก 8.8 มันจะดีมาก แต่ถ้าเกิดไม่อยากรอไม่อยากต่อราคาก็9 บาทแล้วกัน แนวต้านขั้นต่ำก็ 9.6 ข้างบนก็10 บาทนะครับ ต่อด้วย BJC ซึ่งผมบอกเลยว่าผมเซอร์ไพรส์มากกับราคานี้นะ 27.75 คิดดูนะว่าราคานี้เนี่ยคือ ต่ำสุดในรอบเท่าไหร่วะเนี่ยอันนี้มันวันที่เท่าไหร่2020 ตั้งแต่โควิดอะ วันที่โควิดมารอบแรกอะ เนี่ยได้ราคานี้ 27.75 แล้วเป็นแบบผิวเผินด้วยคือมันไม่แตะเลยมันลงมาแล้วมันก็หอบกลับคืนขึ้นไปเลยนะครับ วันนี้ BJC ลงมาที่ราคานี้อีกแล้วซึ่งเป็นโซนแนวรับด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นใช้ 27.75 เป็นแนวรับแล้วก็วางสต็อปเผื่อลงมาหน่อยสัก27 บาทหรือ 26.50 หรือ รอเขียวแรกก่อนก็ได้อันนี้ไม่ได้ผิดกติกาจะใช้แผนไหนก็ได้ถ้าเป็นผมรอเขียวแรกนะครับ ถัดมาคือเบทาโกร เบทาโกรเนี่ยใช้โซนนี้ก็ได้นะหรือจะรออีกนิดนึงก็ได้หรือจะรอเขียวแรกก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยนะครับเพราะว่าเบทาโกรเป็นหุ้นที่อยู่ในโซน sideway และแถวนี้มันเป็นแนวรับได้ จะใช้ 22.4 ก็ได้ นะครับหรือต้องเกิดสัญญาณการกลับตัวก่อนก็ได้แต่อาจจะได้ราคาแพงกว่านี้นะครับหรือ อาจจะ โซนนี้ไม่เล่น ไปเล่นกันโซนล่างเผื่อมันลงต่ออันนี้ไม่รู้นะครับแต่มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็โซนแนวรับถัดไปก็อยู่ที่ 21.6 แถวๆนี้ ถัดมาคือ C Fresh คือหลุดไปแล้วล่ะ แต่ ถ้าเกิดเขียวแรกซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดวันนี้ไหมแต่เดาว่าน่าจะเกิดนะครับ ถ้าเกิดเขียวแรกโซนนี้ก็น่าสนใจแนวต้านจะอยู่ที่ 2.2 แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ low ไม่รู้ว่ามันจะไปสร้าง low ตรงไหนนะเนี่ยตรงนี้นะ คือล่าสุดนี่คือ 1.95 แต่ไม่รู้ว่าไอ้แท่งที่จะสร้างเนี่ยในวันนี้เนี่ยมันจะไปทำ low อีกเมื่อไหร่ ถ้าเกิดสมมุตินะว่ามันทำ low ปุ๊บแล้วมันดึงกลับ ก็ให้ใช้ low ของแท่งวันนี้เลย แต่ถ้ามันไม่ได้ทำ low ก็ให้ใช้ 1.95 นะครับ ต่อด้วยตัว OSP อันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะราคาเนี่ย 22.8 นะครับ เป็นราคาที่แบบ all time low ปะ ไม่เคยต่ำขนาดนี้นะ อันนี้คือ all time low นะ 22.8 ปัจจุบัน 23.5 มีการดึงกลับ ตรงนี้น่าสนใจมาก มองเป็นการเด้งสั้นๆ ไม่เกิน 26 บาท stop loss อยู่ที่ 22.8 แต่เอาจริงๆนะ จากใจ อยากจะปล่อยให้มันลง <laughs> เอาจริงๆ เนี่ยอยากจะปล่อยให้มันลง ลงต่อเลย เพราะว่า คือมันไม่เคยราคาต่ำขนาดนี้อ่ะ โอสถสภาไม่เคยต่ำขนาดนี้มีแต่แบบเล่นกันในโซนบนอาจจะ แผ่วอาจจะย่ออาจจะอะไรบ้างแต่นี่คือแบบ ย่อลึกมากอ่ะ เดี๋ยวเอางี้ เดี๋ยวผมแอบไปทำการบ้านให้ไหม สำหรับสมาชิก YouTube นะ OSP นะจะดูว่าไอ้ราคาเนี้ยมันสมเหตุสมผลไหม 22.8 ส่วนตัวคิดว่าโอกาสหลุดนะจะสูงนะครับ แต่ถ้าเล่นเพื่อนๆจะเล่นโซนนี้นะ ให้เล่นลุ้นเด้งสั้นๆพอ คือเอาจริงๆกำไรแบบ 10 ช่อง 10 ช่องกว่าก็หนีแล้วนะฮะ ถัดมาคือ SGC SG Capital นะครับ อยู่ใกล้แนวรับมากนะ รอให้เห็น 1.3x ก่อน นะ 1.35 1.36 อะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวรอรับ เผลอๆอาจจะมีโซนแนวรับเกิดขึ้นวันนี้ก็ได้ โดยที่วาง stop loss คือ 1.30 นะครับ แล้วก็ Ford อันนี้ Ford คือแนวรับเลยนะฮะ 25.25 เป๊ะเลยนะ เป๊ะเป๊ะเลย แล้วก็วาง stop loss ที่ 24.60 เอา แนวต้านไม่เกินนะครับ 28 ต่อด้วยตัว ลานา ลานาเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ ถ้าเกิดใครไม่รู้จักลานาเนาะ ก็อาจจะแบบ เฮ้ย แล้วยังไงวะ หุ้นมันก็เป็นหุ้นที่แบบขาลงแล้วก็เป็น sideway ในโซนขาลงจะทำฐานทำได้ไม่ได้ไม่รู้เลย คือบอกอย่างนี้ ถ้าใครรู้จักลานานะ ลานาเป็นหุ้นที่ อยู่ในกลุ่มพลังงานจ่ายปันผลดุที่สุด เชื่อไหม แล้วไม่ได้จ่ายแบบ เรียกว่าไงอะ ไม่ได้จ่ายแบบปีนี้จ่ายปีหน้าไม่จ่าย คือมันจ่ายดีมาโดยตลอดเลย มีปีเดียวที่ผมจำไม่ได้ปี 63 หรือ 64อ่ะที่ ตอนนั้นนะคือกำไรมันไม่มีมันมีปัญหาเรื่องถ่านหิน กำไรมันน้อย เขาก็จ่ายน้อย แต่ถามว่าจ่ายไหมจ่าย แล้วคือแบบตัวเนี้ยจ่ายดีสุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งราคาอยู่ในโซนต่ำยิ่งดี จริงๆ 15 บาทเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในโซนต่ำแล้วนะครับ แล้วก็เป็นโซนแนวรับจะเล่นสั้นก็ได้ หรือถ้าใครมองจะลากยาวก็ลองดูนะครับยิ่งราคาต่ำยิ่งดีโอเคนะถ้าเล่นสั้นโซนนี้นะแนวต้านไม่เกิน 15.9 stop loss อยู่ที่ 14.6 นะครับ ถัดมาคือกันกุล กันกุลเนี่ยก็มีดีดได้ เรื่อยๆเลยนะครับแนวต้านตอนนี้ไม่เกิน3บาท stop loss อยู่ที่ 2.68 เล่นสั้นๆเอานะครับ ถัดมาคือ J Park ตัวนี้แปลกแหวกแนวมากกว่าเพื่อนเพราะมันกลับตัวการที่หุ้น IPO แล้วมีทรงกลับตัวเนี่ย เป็นเรื่องที่ดีมาก มีโอกาสขึ้นไป test high ได้เลย high เอาแค่นี้ก็พอเนาะ4.68 นะครับ ขั้นแรกก็จะมีแนวต้านทั้งหมด3แนวนะครับก็คือ 4.50 4.80 แล้วก็ 4.86 เมื่อกี้บอก 68 ใช่ไหมขออภัยนะครับพูดผิด แล้วก็ต่อด้วยตัวคลินิกคลินิกนี่คืออยู่ในโซนแนวรับนะ36ถือว่าใช้ได้นะครับ ขนไปขายสัก39อันนี้กรอบมันชัดเจนแต่อีกตัวหนึ่งที่เซอร์ไพรส์วันนี้หลายเซอร์ไพรส์เหลือเกินนะครับ ตัวนี้คือ Master แบบ โอ้ไม่เคยทำราคาต่ำขนาดนี้มาก่อนแล้วแบบลงมา44ครับผมอันนี้ก็น่าสนใจอันนี้น่าทำการบ้านมากนะเพราะว่าตัว Master เนี่ยไปทั้ง merge ทั้งซื้อหุ้นทั้งไปร่วมทุนกับคลินิกต่างๆทั่วประเทศอุบลก็มาผมจะบอก อุบลก็มาร่วมกับวินคลินิก แล้วก็เริ่มมาทำศัลยกรรมแล้วนะครับ ทำจมูกทำนมทำอะไรเนี่ย ผมคิดว่าโอกาสในการเติบโตของเขานะ่ะยังอีกมากแต่ก็ต้องดูว่า คนมองว่าราคานี้มันแพงไปหรือยังแต่โดยส่วนตัวนะมันทำโลแบบนี้เนี่ย นะครับโอกาสในการเด้งค่อนข้างสูง เอาอย่างนี้แล้วกันวันนี้นะถ้าเล่นต่ำกว่า46ไม่ต้องคุยกัน แต่ถ้าเล่นเหนือ ราคาเปิดเหนือเลยเล่นเหนือ46น่าติดตามโอเคนะ มันจะเป็นภาพเนี่ย เห็นไหมอันนี้มันปิดที่56ใช่ไหม วันถัดมามันเปิดเหนือ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ภาพเดียวกันนะครับถ้าเล่นเหนือ46บาทจำตัวเลขนี้ไว้เลยฮะ ราคาเปิดเหนือ16เล่นได้เลยแต่ถ้าเกิดแบบโอ้ราคาแม่งกดเหลือเกินก็ปล่อยมันช่างมันนะครับถัดมาคือเมฆอันนี้อยู่ในโซนแนวรับอันนี้ชัดเจนนะแนวต้านไม่เกิน 32.5 แล้วก็วางสำรองอยู่ที่ 28.4 แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ NSL อะไรจะประดังประเดอะไรก็ตาม แต่ NSL ก็อยู่ในโซนของแนวรับนะครับ ใช้ 19.7 เป็นแนวรับก็ได้หรือจะรอต่อราคาก็ได้แล้วก็วาง 18.6 เป็น stop loss โอเคไหมครับ จบลงไปแล้วนะสำหรับช่วงแรกของรายการใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดไปเฝ้าได้เลยครับส่วนใครถามคำถามนี้ไว้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อแล้วก็ก่อนที่ไปคำถามนะฮะผมก็มีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์สำหรับใครที่อยากจะฝึกดูหน้าเทรดซึ่งผมบอกว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ยน่าจะมันมากผมไม่รู้นะว่าเซ็ตมันจะมีการกลับตัวเมื่อไหร่แต่ ถ้าเกิดมันเกิดการกลับตัวในเดือนพฤศจิกายนแล้วก็คุณจะได้เห็นอย่างแน่นอนและเราจะพาติวเข้มสำหรับกลุ่มติวเข้ม VIP นะใครที่สนใจอยากจะสมัครเข้าร่วมกลุ่มสามารถทักไลน์มาได้นะครับที่ Line @moneyhero นะตรงนี้จะเป็นกลุ่มปิด Facebook เราจะมีไลฟ์ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์ตลอดเดือนพฤศจิกายนเป็นเวลาทั้งหมด13ไลฟ์13ชั่วโมง ไลฟ์เวลาช่วงก่อนที่จะปิดตลาด 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเพื่อสรุปตลาดดูหุ้นการบ้านดูตัวไหนลักษณะการห่อมันจะห่อยังไงตัวนี้หน้าห่อน่าจะถือนานเท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ยเราจะเก็บไว้ใน ติวเข้ม VIP นะครับใครที่สนใจก็ทักทายกันเข้ามาหลังบ้านแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปดูคำถามกันต่อนะครับขอร้องพี่ อะไรเนี่ยช่วยสอนพี่แลกเหรียญคืนหน่อยอะไรวะ <laughs> แลกเหรียญคืน ไปแลกอะไรล่ะผมไม่เข้าใจเลยมาผิดที่ป่ะครับ นะคุณพี่ครับ มาต่อนะงงเลย <laughs> คำถามแรกนี่กูก็งงเลยแลกเหรียญ แผน KCG ทุน10 บาท 90 ตังค์ stop loss 10 บาท 7อู้ สั้นมาก target 12 ใช้ได้ไหมอ่ะ KCG โซนแนวรับใช่ไหม ขอดูหน่อยนะไม่ใช่ด้วยเว้ยไม่ใช่อยู่ในโซนแนวรับด้วยและจะวาง stop loss ตรงนี้ไม่ได้นะครับ stop loss ต้องกดลงมาลึกอย่างนี้เลยนะครับก็คือ 10.3 เพราะว่าโซนเนี้ย มันมองเป็นโซน sideway ทั้งหมดเลยนะเราจะมาตั้ง ตรงเนี้ยเฮ้ยแกลงไปทำ low ที่ 10.7 ใช่ไหมจะใช้แกนี่แหละเป็น stop ไม่ได้ ส่วน high อ่ะ12อันนี้ใช้ได้เพราะฉะนั้น ในเกมนี้ถ้าจะเล่นจริงๆคุณต้องมาลองล่าง เนี่ยซื้อเร็วไปซื้อไปแล้วใช่ไหมทุน 10.9 เนี่ยซื้อเร็วไป แสดงว่าจ้องมานานแล้ว <laughs> จ้องมานานแต่ว่าไม่อาจจะไม่ได้ดูกราฟตอนซื้ออาจจะดูแค่ bid offer ต้องรอมันย่อลงมาครับมันต้องได้ทุนสัก 10.4 10.5 ถึงจะโอเคแล้วก็วาง target ไว้ที่12 บาทนะฮะ ขอแนวโน้มและแนวรับซิงเกอร์น่าจะหมดแล้ว จบแล้วไม่มีอะไรแล้วเนี่ย นะครับล่าสุดยังเป็นขาลงต่อและแนวรับจริงๆอ่ะมันจะอยู่นู่นแหละ7.50 บาทนะลึกมาก อาจารย์เพื่อค่าขอแนวต้านแพลตหน่อยค่ะโซน 3.4 จะเด้งไหม ก็ถามหาแนวต้านใช่ไหม โอเคโซน 3.4 จะเด้งไหม 3.4 ฮึ เดี๋ยว งงก่อน งงกับคำถามก่อนโซน 3.4 จะเด้งถึงไหมอ๋อผมอ่านผิดโอเคเป็นไปได้ เนี่ย 3.4 กับแนวต้าน มีความเป็นไปได้ที่จะถึงแต่อยากให้ขายก่อนเพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้มันเกิดโล อันนี้ไฮใช่ไหม อันนี้ new low ใช่ไหม New low นะครับ low ที่ต่ำลง high รอบเนี้ยผมก็คิดว่าน่าจะต่ำกว่า 3.45 ที่มันเป็น high รอบที่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นมาให้ชิงขายก่อนครับ สัก 3.3 ก็ขายทิ้งแล้วนะฮะ Dividend Yield และ Dividend Payout Ratio ต่างกันอย่างไรครับ เอาอย่างนี้ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม เวลาที่อ้ายคนจนไปจีบผู้สาวนะอ้ายคนจนนะ เวลาที่เขาจะเปรียบเทียบเขาบอกว่า เขามีล้าน เขาให้เธอ 5,000 แต่พี่มี200พี่ให้เธอ190เข้าใจไหมเข้าใจประโยคนี้ไหมไอเนี่ยคือ dividend payout ratio <laughs> นี่กูเปรียบเทียบอะไรวะเนี่ย dividend payout ratio คือ กำไรมีเท่าไหร่อ่ะกำไรเนี่ย เวลาทำกิจการใช่ไหมแล้วมันมีกำไรมาก้อนหนึ่ง payout ratio เนี่ยคือมันจ่ายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย dividend เนี่ย มันจ่ายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ net profit โอเคไหมส่วน dividend yield ปกติธรรมดาเลย มันจะเป็น yield ที่จ่ายก็คือ dividend เนี่ย เปรียบเทียบไปหาราคาหุ้นปัจจุบัน เห็นไหมดูว่าเทียบกับราคานี้มันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ไอ้ dividend payout ratio เนี่ยคือเงินปันผลที่จ่ายทั้งหมดเนี่ย มันเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ เทียบกับกำไรที่ได้มาในรอบนั้นๆนะครับ เห็นภาพไหมโอเคนะเอสโซมีโอกาสถูกออกจากตลาดไหมครับ มีของ 8.95 เอาเป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ครับ ก็ปั๊มมันก็จะยุบทิ้งหมดแล้วนะฮะ แล้วก็จะกลายเป็นบางจากนะ ผมก็คิดว่าเอสโซก็น่าจะดึงออกจากตลาดเหมือนกัน plus จะมีอะไรมีจะขึ้นไปถึงแนวต้านเดิมไหมครับ plus เชียร์ลงนะ <laughs> แนวต้านเดิมเอาแค่นี้เนาะ แค่นี้นะ 8 บาทนะครับ เป็นไปได้ แต่มันต้องให้จบรอบลงตรงนี้ก่อน ซึ่งมันยังไม่จบนะครับ แนวรับประมาณ 6 บาทนะ แล้วก็แนวต้าน 8 บาท โอ้โหหรูแล้วกำไรเกิน 20%แล้ว ส่วน KCG KCG นี่ตอบไปแล้วใช่ไหม จะผ่าน 12 ไหม ต้องเหมือนกันครับคำตอบคือเหมือนกัน คือต้องให้มันย่อลงมาถึงโซนแนวรับก่อน แล้วจะขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งอันนี้ต้องรอดูนะผมว่า 2 ตัวนี้นะ plus มีความเป็นไปได้มากกว่า เพราะว่าตัว plus เนี่ย ตอนนี้มันมีอยู่ปัญหาหนึ่งคือ distributor ที่อเมริกา ในการกระจายน้ำมะพร้าวนะมันมีปัญหา มันเลยทำให้ยอดขายในอเมริกานะมันลดลง แต่เขาจะไปโตที่อื่นนะครับ ซึ่งที่อื่นโตเยอะมากนะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าฐานเดิมมันน้อยด้วยแหละนะ ขอแนวโน้ม PTG หน่อยครับ ทุน 8.6 PTG <laughs> แนวโน้มยังคงเป็นขาลงที่แข็งแรง แข็งแรงมาก มากจนบางทีก็น่าสนใจเหมือนกันนะ PTG เนี่ยโซนนี้ใช้เป็นแนวรับยังได้เลย ผู้ราคาแบบน่าสนใจเนาะมันมีหลายตัวมากที่อย่างเงี้ยนึกออกไหม ที่แบบราคาเล่นกัน15บาทอ่ะ PTG เนี่ย safe zone เขา12 15แต่แถวนี้ตอนนี้เหลือ8บาท โอ้ผมว่าแบบ น่าสนว่ะ โซนนี้มีโอกาสเด้งได้มองเป็นการเด้งเพื่อลงต่อแนวต้านไม่เกิน10บาทนะครับแต่มันยังไม่มีสัญญาณเด้งเข้ามานะต้องบอกก่อน รอรับ CPO อยู่ครับแต่ฟังอาจารย์พืชอธิบายแนวโน้มเซตแล้วน่าจะลงต่อตอนนี้เฝ้าดูไปก่อนดีกว่า รีบเข้าไปรับขอบคุณครับโอเคนะ อ่ะถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องอัปเดตตัวเซตเนี่ย บอกอย่างนี้นะครับ ถ้าอยากให้กลับตัว ถ้าอยากให้กลับตัว มีอย่างเดียวคือจะต้องยืนเหนือ1450ได้แท่งเขียวโอเคไหมหรือต้องเป็นการกระโดด นะ คืออย่ากลับตัวเลยนะต้องเป็นการกระโดดของตัวดัชนีคือกระโดดมาเล่นเหนือ1450เลย เท่านั้น และ ระยะเวลา ของแท่งกระโดดที่จะเกิดขึ้น จะต้อง เกิดภายในไม่เกิน3วันนี้ ผมใช้คำนี้เลยกันนะเพราะอะไรเพราะยิ่งยาวแล้วแท่งมันหน้าตาอย่างนี้นะเนี่ยแท่งหน้าตาอย่างนี้มีแต่โอกาสที่จะลงต่อ โอเคไหมความหวังเดียว ความหวังหนึ่งเดียวคือวันนี้วันอะไรวะ วันพฤหัสใช่ไหมวันพฤหัสวันศุกร์ไม่เกินวันจันทร์หน้า ถ้าไม่ใช่วันหยุดนะ ไม่เกินวันจันทร์หน้า ใช่ไหม เกินแน่นอนเพราะมันคือวันหยุด <laughs> มันคือวันเกิดน้องเวลาวันที่23ตุลาเนี่ยมันคือวันเกิดน้อง ตลาดน่าจะหยุดนะแล้วก็กลายเป็นวันที่24ผมให้ถึงวันอังคารเลย ต้องเกิดแท่งกระโดดที่ไปเล่นในโซน1450โอเค ถ้าทำไม่ได้ ก็มีแต่มองจะลงต่อคุณจะต้องไปเจอกันที่ 1,300 xx นะ 1,300 xx ไม่รู้ว่าจะตรงไหนอะแต่ยังไงเราก็อัปเดตทุกวันอยู่แล้วนะครับ หุ้น OI ทรงดีไหมครับ ทุน 10.10 ทุนดีมาก เห็น ข้าวบอกกำไรดี มันขายข้าวเหรอ ฮะ มันขายคอนโดไหมเหรอ <laughs> ออลิใช่ไหมเห็นข้าวบอก กำไรจะดีปันผลก็สวย โฮมโปรทุน12ครับมองจากพื้นฐานน่าจะดีอาจารย์คิดว่าราคาน่าจะกลับไปถึง 15-16 ไหวไหม โอเคอ่ะเอาประเด็นแรกก่อนนะครับ ออลิขายข้าวกำไรดีไหมอ่ะ ออลิ ออริเนี่ยอย่างนี้ โลอ่ะมันเกิดใหม่เพราะฉะนั้น ถือว่าไม่สวยนะการที่จะขึ้นไปทำไฮเนี่ย ข้างบนเลย12เนี่ยผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เลยนะเก่งที่สุดคือ 10.9 แค่นี้ทุน 10.1 อ่ะดีแล้วแล้วก็มองโซนขายเอาไว้ซะประมาณ 10.8 10.9 ก็พอนะครับ ส่วน Home Pro เนี่ย เหมือนกันเลยภาพเดียวกัน HM Pro ใช่ไหม ภาพเดียวกันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นของ Home Pro คืออะไรคือการหลุดโลเห็นไหมฮะ เนี่ยมันหลุดโลเพราะฉะนั้นมุมมองผมนะการหลุดโลแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดี มีโอกาสไหลลงอีก12 บาทคิดว่าไม่อยู่น่าจะเจอ10 กว่าอาจจะไปเจอ10 บาทหรือว่า 10.3 10.4 ผมมองอย่างนี้เลยนะครับแต่ก็แล้วแต่มุมมองเนาะแต่โดยปกติแล้วการหลุดโลแบบนี้ส่วนใหญ่จะลงลึกและก็ลงยาวนะครับ ก็ถ้ามองก็ไปมองกันข้างล่าง ส่วนจะกลับมาถึง 15-16 บาทได้ไหมผมคิดว่าเป็นไปได้เพราะมันเป็นสินค้าจำเป็นอะ ใครๆก็ต้องใช้อะ แล้วมันมีสาขาอยู่ทั่วประเทศอะยังไงก็ต้องใช้ ถ้าให้ผมเลือกนะผมไปเดินที่ไหนบ่อยสุดก็โฮมโปรแหละ ไปเดินบ่อยสุดละ <laughs> บอกว่า ขอสอบถามนะคะ 2-3 วันล่าสุดไม่เห็นมีการอัปเดต แนวโน้มเซ็ตเลยค่ะเอาเราอัปเดตแต่เราซ่อน <laughs> ดูไม่จบรายการไม่ได้ฟังนะฮะรบกวนขอแนวโน้ม SGC อันนี้พูดไปแล้วนะครับ โอเคอ่ะจบลงไปแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนถึงตรงนี้เพราะว่ารอดูว่าเฮ้ยมึงจะอัปเดตเสร็จตอนไหนนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับสมัครกันไว้ที่ปุ่มสมัครใต้คลิปนะครับ คนที่สมัครเป็นสมาชิกช่อง Money Hero ก็จะได้รับการอัปเดต หุ้นแบบ Exclusive แล้วกันจากผมแบบมีการบ้านอะไรที่น่าสนใจผมก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆฟัง สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย